สวัสดีค่ะ สปอยซีรีส์จีนซีรีส์ดี สิบ นาที คลิปนี้ขอเสนอซีรีส์เรื่อง มหัศจรรย์กระบี่เจ้าพิภพ เรื่องนี้สรุปตามความเข้าใจของแอดมิน ถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดก็ต้องขอโทษก่อนเลยนะคะ
ในครั้งบรรพกาล เทพอัคคีได้สร้างพิณฟ่งไหลขึ้น พร้อมตั้งชื่อว่าองค์ชายฉางฉิน เขามีความสัมพันธ์อันดีกับเทพมังกร จู่ๆวันหนึ่งก็ถูกเรียกตัวกลับสวรรค์ ร้อยปีผ่านไป เหตุการณ์ตึงเครียดระหว่างสวรรค์และแดนมารก็มีมากขึ้น และท้ายที่สุดเมื่อเสาค้ำสวรรค์ได้พังทลายลงมา ฉางฉินและเทพมังกร ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของเรื่องราวพวกนี้ ก็ถูกสวรรค์ลงทัณฑ์ด้วยความอาลัยอาวรณ์ในความสัมพันธ์เก่า ฉางฉินจึงไปเฝ้ารอสหายรักอยู่ตรงจุดเดิมที่ทั้งสองพบกันบ่อยๆในอดีต วันหนึ่ง ฉางฉินก็โดนกลุ่มช่างตีเหล็กที่มีวิชาอาคมมาขโมยพลังวิญญาณแล้วนำไปหลอมเป็นดาบ ดวงจิตพยายามหลบหนี ท้ายที่สุดก็ก่อให้เกิดภัยพิบัติใหญ่โต เจ้าแม่หนี่วาได้ปิดผนึกเขาเอาไว้ในถ้ำน้ำแข็งของหมู่บ้านอูเหมิง ให้ผู้สืบทอดคอยปกปักดูแลรักษาต่อไป หลายร้อยปีต่อมา ผนึกได้พังทลายลง หานหยุนซี เด็กหนุ่มอายุเพียงสิบขวบ ถูกไอมารปีศาจของกระบี่เฟิงจี้ หรือกระบี่ที่ถูกหลอมมาจากพลังวิญญาณขององค์ชายฉางฉินเข้าครอบงำ ส่วนหมู่บ้านก็ล้วนถูกสังหารจนไม่เหลือซาก นักพรตหนุ่มจืออินผู้มีจิตใจเมตตาคุณธรรมผ่านทางมาก็ได้เข้าช่วยเหลือและพาตัวหานหยุนซีไปยังโยตู เขานั้นก็ได้รับความช่วยเหลือจากเด็กสาวชาวเมืองนามว่าฝงชิงเสีย ผู้เฒ่าทั้งสี่ให้สัญญากับนักพรตจืออินว่าจะปิดผนึกและช่วยชีวิตหานหยุนซี แล้วสุดท้ายผู้เฒ่าทั้งสี่ก็ผิดสัญญา จืออินจึงเข้ามาหยุดยั้งพิธีกรรมและพาตัวหานหยุนซีออกไป ณ อารามเทียนยง จืออินคุยเรื่องนี้กับเจ้าสำนักนักพรตหานซู พร้อมกับออกตัวรับเด็กน้อยเป็นลูกศิษย์ แม้ตนจะบาดเจ็บหนัก แต่จิตใจอันมีคุณธรรมของเขาก็ทำใจปล่อยให้เด็กคนนี้ตายไปไม่ได้ นับตั้งแต่นั้นมาจึงรับหานหยุนซีเป็นศิษย์ พร้อมตั้งชื่อใหม่ว่าไปหลี่ถูซู ถูซูเริ่มต้นฝึกฝนวิชาวิญญาณ เขาก็มีสัตว์วิญญาณเป็นถึงนกเฟิงซู สัตว์เทพในตำนาน นานวันเข้า วิญญาณจากไอมารชั่วร้ายทำให้จืออินบาดเจ็บหนัก เขาบอกทุกคนให้ปกปิดเรื่องนี้ พร้อมทั้งห้ามถูซูฝึกวิชาเช่นนี้อีก ทุกๆสามปี จืออินจะออกมาจากการเข้าฌานเพื่อเสริมผนึกให้เท่านั้น ถูซูเติบโตขึ้นมา พร้อมกับศิษย์พี่ใหญ่หลิงเว่ ชายหนุ่มผู้มีความสุขุมรอบคอบ มีความคิดความอ่านที่แข็งแกร่งเป็นผู้ใหญ่ ดุจหินผาสูงตระหง่านเทียมฟ้า ผู้ที่คอยดูแลช่วยเหลือ สั่งสอนถูซู ซึ่งตัวของหลิงเว่รักถูซูดั่งน้องชายแท้ๆ หลายปีต่อมา ฟงฉิงเซียออกจากโยตูเพื่อตามหาหยุนซี และพี่ชายของเธอ ฟงกวงม่อ ซึ่งหายตัวไปเมื่อหลายปีก่อน หลังเหตุการณ์ที่หมู่บ้านอูเหมิง ขณะเดินทางมาตามหาตัวพี่ชาย ชิงเสียบังเอิญพบกับโอหยางเส้ากง ผู้ตามหาหยกอี้เหิง เพื่อใช้ในการคืนชีพให้กับคนรักของเขา องค์หญิงจิ้นฟาง ทั้งสองพากันมาสมัครเป็นศิษย์ที่อารามเทียนยง และได้พบเจอกับถูซู เพียงไม่นาน ถูซูก็ถูกใส่ความว่าฆ่าศิษย์น้องร่วมสำนัก เขาจึงออกจากอารามเทียนยง เพื่อสืบหาความจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้ รวมถึงเหตุการณ์ที่หมู่บ้านอูเหมิงในอดีตด้วย เมื่อลงมาจากเขาคุนหลุน ถูซูก็ต้องมาเผชิญหน้ากับอุปสรรคและปัญหามากมาย แต่ยังดีที่เขานั้นได้พบเจอกับเพื่อนสนิทกลุ่มใหม่ที่คอยช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นชิงเซีย หญิงสาวบุตรีของผู้สืบทอดเขาโยตู ว่ากันว่านางเป็นหญิงสาวที่งดงามราวกับเทพธิดาบนสวงสวรรค์ ซึ่งก็แอบหนีออกมาจากเผ่าเพื่อตามหาพี่ชายที่หายตัวไปเมื่อหลายปีก่อน โอหยางเส้ากง ผู้ตามหาหยกวิเศษเพื่อช่วยเหลือคนรักที่ตายจากไปในอดีต ฟางหลานเซิน คุณชายของตระกูลฟางที่ทำอาชีพค้าขายจนมีชื่อเสียง แต่ตัวเขานั้นกลับไม่ได้ชอบและพยายามหลีกหนีกับงานนี้มาโดยตลอด เซียนหลิง จิ้งจอกน้อยจอมเจ้าเล่ห์ที่มีใบหน้าแสนซุกซนและดวงตาสุกสกาวราวดารา รวมถึงคุณหนูซิ่นฟางที่ซึ่งป่วยด้วยโรคอายุสั้นที่เป็นมารุ่นสู่รุ่นของสกุลซิ่น ทั้งหมดผ่านปัญหามากมายมาด้วยกัน พบเจอกับธาตุไฟเข้าแทรกในพลังของถูซู พบเจอกับหมาป่าพันปีที่ถูกจองจำเอาไว้ในถ้ำลึก ต้นไม้กินคนขยับเขยื้อนได้ แต่ก็โชคดีที่ทุกครั้งมีศิษย์พี่ใหญ่หลิงเว่และอาจารย์คอยช่วยเหลือเป็นกำลังเสริมให้ ทั้งหมดจึงผ่านเรื่องราวเหล่านี้มาโดยไม่ได้เป็นอันตรายใดๆมากนัก สุดท้ายก็ได้มาเจอกับฟงกวงม่อ พี่ชายของฉิงเซียที่หายตัวไปเมื่อหลายปีก่อน หลังจากออกไปทำภารกิจพิทักษ์และนำพากระบี่เฟิงจี้กลับคืน หลังผ่านช่วงเวลาลำบากมากมาย ทั้งทุกข์ สุข ก็ผ่านมาแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง แต่แล้วในท้ายที่สุดเมื่อความจริงบางอย่างเริ่มเปิดเผย ความตึงเครียดที่เกิดขึ้นก็ทำให้เส้ากงบ้าคลั่งเพราะเรื่องคนรักของตน จนเผลอพลั้งลงมือทำร้ายผู้คน ล้มตายเป็นจำนวนมาก ตนเองเป็นหมอ แต่กลับมีใจคิดสังหารคนไข้ และยังปรุงยาเพื่อทำให้ผู้คนในเมืองล้มตาย กลายเป็นผีดิบจำนวนมาก ในตอนนี้โอหยางเส้ากง เขาพร้อมจะฆ่าล้างสังหารทุกคน เพื่อให้ตนสมหวัง และได้รับพลังเทพ พี่สาวของหลานเซิง ผู้เป็นเสาหลักของครอบครัวสกุลฟาง ก็ถูกฆ่าตาย เหตุผลและสาเหตุสำคัญที่ทำให้เส้ากงบ้าคลั่งและฆ่าคนอื่นได้มากมายขนาดนี้ ก็เกิดจากหญิงสาวคนรักของเส้ากงที่ตายจากไป นางนั้นคือต้นเหตุผู้จุดชนวนความมักใหญ่ใฝ่สูงในอำนาจและพลังเทพของเส้ากง ความจริงตัวของ
วัน
องค์หญิงเชี่ยนฟาง นางนั้นไม่ได้ตายจากไป และยังมีชีวิตรอด เพียงแต่ความกลัวเมื่อใบหน้าของตนเสียโฉม จึงไม่กล้าบอกเรื่องนี้
รูปลักษณ์
ทำให้เกิดเรื่องราวเลวร้ายตามมาภายหลังอย่างมากมาย
ที่เช่ากง
ความตึงเครียดมากขึ้นมากขึ้น จนในที่สุด
จะทำให้ข้าเหมือน
ทูซูก็ตัดสินใจกลับมายังอารามเทียนยงอีกครั้ง เพื่อขอให้อาจารย์ของตนช่วยเหลือและอำลาอาจารย์เป็นครั้งสุดท้าย
ภายใน
อาจารย์จืออินเปรียบดังบิดาของเขา ชาตินี้ไม่อาจตอบแทนได้ ชาติหน้าตนนั้นจะหาโอกาสตอบแทนบุญคุณอาจารย์ให้จงได้ ล่องลอยท่องเที่ยวไป นานแค่ไหนได้พบหน้า ยามนี้ต้องจากลา รอพบหน้านานนิรันดร์ คำพูดของอาจารย์ที่มอบให้แก่ลูกศิษย์ของเขา ภายในการต่อสู้ครั้งสุดท้าย เจ้ากงและถูซูต่อสู้กันอย่างดุเดือด ต่างฝ่ายต่างสูญเสีย ไม่มีใครได้เปรียบมากกว่ากัน เมื่อเจ้ากงตาย องค์หญิงชุนฟางก็เผาตนเองตายจากไปกับเปลวเพลิง ส่วนถูซูก็เหลือเพียงร่างกายที่มีพลังเทพอยู่น้อยนิด รอคอยเวลาแตกสลายหายไปเท่านั้น และในท้ายที่สุด ไปหลี่ถูซูก็ได้สลายหายไปพร้อมกับความปรารถนาในใจที่ได้รับการปลดปล่อยในที่สุด อาจารย์ของเขาจืออิน เจ้าสำนักใหญ่หานซู ศิษย์พี่ใหญ่หลิงเว่ ศิษย์พี่ฟูฉี และเพื่อนสนิทมิตรสหาย ต่างก็รับรู้ถึงเรื่องของการจากไปของตัวถูซู หลังจากนั้นไป ต่างคนต่างก็แยกย้ายกันไปเติบโต เรื่องราวการผจญภัยในวัยเด็กของพวกเขา กลับกลายเป็นเพียงความทรงจำ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในอดีต จะกลายเป็นตำนานไปตลอดกาลเท่านั้น ต่างคนต่างเริ่มรู้จักการเติบโต เป็นผู้ใหญ่ สร้างครอบครัวสร้างชีวิตใหม่ บนเส้นทางที่ดีกว่าเดิม มีเพียงฉิงเสียที่รับรู้แต่ไม่อาจยอมรับความจริงได้ ไม่ว่ากี่ปีจะผ่านไป นางก็พยายามตามหาหนทางที่จะฟื้นคืนชีพให้กับคนรัก สุดท้ายแล้ว หน้าที่ ความรับผิดชอบ ความรัก ความหวัง ความศรัทธา ความโลภ ความโกรธ ความหลง มนุษย์ เทพ ปีศาจ ทุกอย่างล้วนเป็นวัฏจักร เมื่อมีความสุขจงรีบเก็บเกี่ยวให้มากที่สุด ไม่มีใครจะสุขได้ตลอดชีวิต เมื่อสิ้นหวังก็จงนึกถึงวันเก่าๆที่มีความสุข มันจะทำให้เราแข็งแกร่ง และเป็นแรงผลักดันให้ก้าวเดินต่อไปได้